แพงแท้รุ่นพี่
ตั้งแต่บุญตั้งแต่เปิดหนังคายอ้อพอแต่เห็นหน้าพี่น้องจ้า
เห็นหน้ากันซุมื้ออยู่ในทางโซเชียลเห็นบ่
เนาะ เบิ่งซุมื้อแม่นบ่จ้า
เรามื้อวาน
นี่เราก็จะกลับวงได้นี่ พ่อโจเขาจะกลับวงได้จ้านี่
มื้อวานมื้อก่อนก็ว่าไล่พ่อออกแล้ว
ได้ยินแต่ว่าไล่พ่อออกจากวงแล้วนะ
แต่แล้วพ่อกลับมาจากเถื่อเนาะ เดี๋ยวมันจะสิยืมวงหนึ่งล่ะ
บ่กันได้พี่น้องโคราชถ่าอยู่แม่นบ่
พูดเห็นบ่นั่น พี่ๆ ทีมงานถามหาพ่ออยู่ว่าซั่น ยังบ่จ้า
อุ้งอิงประกาศเลย แม่นมัน
อีหยังล่ะ
งวดสิมา
โอ้ย อีหยังนี่ โอ้ย อ่านบ่ออก มันโตอีหยังล่ะ
โอ้ย นั่นมันคือกันครับน้อง
สวัสดีครับเนาะ
นี่ โอ้ย
ยอยักษ์ ขอทหาร 653 นครราชสีมา
หกยังก่อน หกยังก่อน
653
งวดสิมาเด้อ 653
สินะ
งวดสิมา